วินัยสงฆ์แบ่งเป็น2ส่วนใหญ่1คือสิกขาบทในพระปาติโมกข์227ข้อ ถ้าใครไปผิดเข้าจะมีความผิดเช่นปาราชิก4ข้อไปผิดปุ๊บก็ขาดจากความเป็นพระทันทีไม่ว่าคนอื่นจะรู้หรือไม่ก็ตามทำเมื่อไหร่ขาดเมื่อนั้น2สังฆาทิเศษ3นิสกิยปาจิตตีก็คือว่า เช่นว่าไปมีอาสนะที่นั่งมีจีวรที่ไม่เหมาะปรงอาบัติเนี่ย ไม่หลุดต้องสละของนั้นไปก่อน ส่วนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องบาตรจีวรนี่ผ้านิสีธนะอะไรเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยต้องสละของก่อนแล้วถึงจะปลงอาบัติหลุดถ้ายังไม่สละของที่เป็นเหตุให้อาบัติเนี่ยยังปลงอาบัติไม่หลุดถึงเรียกว่านิสกิยปาจิตตี ต่อมาคือปาจิตตี92ข้อ ก็ไปทำผิดเข้าก็ปลงอาบัติแล้วก็หลุด ต่อมาก็เรียกว่าทุกกตะทุกกฎเนี่ยเราออกเสียงทุกกฎนี่คือทุกกตะแปลว่าทำไม่ดีทุพภาสิตแปลว่าพูดไม่ดี อันนี้จะอยู่ในเรื่องหมวดเสขียวัตรกับอธิกรณสมถะทั้งหมดรวมแล้วก็เป็น82ข้อเสขียวัตรมี75ข้ออธิกรณสมถะวิธีการระงับอธิกรณ์สงฆ์7อย่างถ้าทำผิดก็ อาบัติทุกกฎทุพภาสิตเนี่ยรวมแล้วทั้งหมด82ข้อ สิกขาบทที่พระองค์ทรงบัญญัติขึ้นสิกขาบทแรกนะคือปฐมปราชิก คือห้ามภิกษุเสพเมถุน เหตุเกิดเมื่อพรรษา12หลังตรัสรู้ธรรม พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเผยแผ่ธรรมไปแล้วเนี่ย12ปีจึงมีสิกขาบทสิกขาแรกคือห้ามพระภิกษุเสพเมถุน ใครทำผิดเข้าต้องอาบัติปาราชิกนี่เป็นปฐมปาราชิก แต่ มีสิกขาบทอีกกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งมากมายเป็นพันๆข้อ คือสิกขาบทนอกพระปาติโมกข์หรือเขาเรียกว่าอภิสมาจาร เป็นเรื่องมารยาทเป็นเรื่องวัตรปฏิบัติในเรื่องต่างๆรวมอยู่ในขันธกะซึ่งขันธกะเนี่ย มีทั้งหมด12ขันธกะ อยู่ในมหาวรรคของเราเนี่ยในบาลีเราแบ่งเป็นมหาวรรคกับจุลวรรคมันก็คือขันธกะนั่นแหละมันเยอะก็เลยแบ่งเป็น2ตอนตอนแรก10ขันธกะก็เรียกว่ามหาวรรคตอนที่2 12ขันธกะเรียกว่าเป็นจุลวรรค ทั้งหมดก็อยู่ในขันธกะต่างๆตั้งแต่ขันธกะที่1คือมหาขันธกะว่าด้วยเรื่องของการบวชว่าจะอุปสมบทต้องทำยังไงบ้าง ระเบียบปฏิบัติในการอุปสมบทเป็นต้น ถ้าใครไปทำผิดสิกขาบทในกลุ่มอภิสมาจารแล้วเนี่ยจะต้องอาบัติทุกกฎหรือทุพภาสิต ไม่มีอาบัติปาราชิกสังฆาทิเสสนิสกิยปาจิตตีปาจิตตีเนี่ยไม่มี อาบัติทุกกฎหรือทุพภาสิตนี่นะคือพูดไม่ดีหรือทำไม่ดีเนี่ย <coughs> ถ้าต้องอาบัติเข้าต้องทำไงรู้ไหม จริงๆก็คือว่าให้นึกในใจว่าแหม เราทำอย่างนั้นไปไม่ดีเลย เราพูดอย่างนี้ไปไม่ดีเลยเดี๋ยวคราวหน้าเราจะต้องทำการศึกษาให้ดีแล้วไม่ทำอีก พ้นละไม่ต้องไปปลงอาบัติกับพระอื่นนะ ถ้าปาจิตตีเนี่ยต้องปลงอาบัติกับพระอื่น แสดงอาบัติถึงจะพ้นแต่ถ้าเกิดว่าอาบัติ ทุกกฎหรือทุกภาสิทธิ์เนี่ย แค่ตั้งไว้ในใจ ว่า ตั้งสติให้ดีคราวหน้าเราจะไม่ทำอีกนะเราจะทำการศึกษาให้ดีเนี่ยอย่างเราสวดปาติโมกข์จะเห็นเนื้อหาถ้าเป็น อาบัติอื่นตั้งแต่ปาราชิกสังฆาทิเสสไล่มาจนถึงปาจิตตีเป็นไง พอบรรยายเนื้อหาเสร็จปั๊บเวลาสวดปาติโมกข์ในโบสถ์เนี่ยนะวันพระใหญ่เนี่ยตบท้ายเขาเนี่ยก็จะบอกว่า โยปนาภิกขุใช่ไหมก็คือภิกษุใดเนี่ยไปทำอย่างนี้เข้าก็ต้องอาบัติปาราชิก ต้องอาบัติสังฆาทิเสสต้องอาบัตินิสกิยปาจิตตีต้องอาบัติปาจิตตีแต่พอถึงหมวดเสขียวัตรนะ จะไม่ได้เป็น อย่างนี้แล้วแต่จะบอกว่า ภิกษุพึง ทำความศึกษาว่า เราจะไม่เคี้ยวข้าวจุ๊บทำเสียงจุ๊บจุ๊บจับจับเคี้ยวขยุ่มยอดไม่โคลงกายไปในบ้านพึงทำความศึกษาว่าแต่ไม่มีบอกว่าใครทำผิดเข้าต้องอาบัตินั้นต้องอาบัตินี้ เป็นแต่เพียงบอกว่าควรทำการศึกษาพึงทำการศึกษาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นี่เป็นอย่างนี้ จริงๆในเสขียวัตรเนี่ยกับอธิกรณสมถะเนี่ย เนื้อหาก็คือหมวดที่สองนี่แหละ คือเป็นอภิสมาจารแต่พระพุทธเจ้ายกขึ้นมาอยู่ใน ปาติโมกข์207ข้อให้สงฆ์มาทบทวนกันทุกกึ่งเดือนเพราะอะไรรู้ไหม เพราะ ในครั้งพุทธกาลพระพุทธศาสนาเพิ่งเกิดใหม่มีคนจ้องมองมากไงภาพลักษณ์สำคัญมากพระองค์จึงเอาวัดปฏิบัติ ที่คณะสงฆ์จะมีโอกาสเจอกับประชาชนเนี่ยให้คณะสงฆ์ทั้งหมดมาตอกย้ำ ทุกกึ่งเดือน ให้เราดูอย่างนี้นะ เสร็จแล้วไปเปิดดูหนังสือพระวินัยก็ได้ใครเรียนนักธรรมตรีก็เปิดดูได้หรือว่าหนังสือปาติโมกข์ที่มีแปลเนี่ยก็เปิดดูได้เวลาสวดในโบสถ์เนี่ย หมวดเสขียวัตรเนี่ยแบ่งเป็นหมวดอย่างนี้ เรานึกเป็นภาพเหตุการณ์เลย เริ่มต้นก็คือเป็นเรื่องของการนุ่งสบงทรงจีวร ครองผ้า ให้เรียบร้อยเป็นปริมณฑล เริ่มครองผ้าให้ดีก่อนนะ หมวดที่สองคือว่ามารยาทในการเข้าบ้าน ว่าจะไม่เดินโคลงกายเข้าไปในบ้านไม่อย่างนั้นอย่างนี้ให้สำรวมเรียบร้อยอะมารยาทในการเข้าบ้านในหมวดที่สอง หมวดที่สามคือ มารยาทในการขบฉันภัตตาหารพอรับบาตรเสร็จปั๊บฉันใช่ไหมในการขบฉันภัตตาหาร ไม่เอาข้าวกบแกงไว้เดี๋ยวคนอื่นเห็น <laughs> จะเอากลับเยอะๆเอาข้าวกบเนี่ยหรือว่าฉันขยุ่มยอดแลบลิ้นเลียปากทำเสียงจุ๊บจุ๊บจับจับทำเมล็ดข้าวตกอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยคือมารยาทในการขบฉันดูแล้วมันไม่เรียบร้อย ถัดมาคือ ฉันเสร็จก็ต้องเทศไงมารยาทในการแสดงธรรม เสร็จเรียบร้อยจะกลับวัดก็มารยาทในการ เรื่องถ่าย ไม่ ถ่ายลงในน้ำไม่ลดของเขียวอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ถ้าอยู่ในวัดเนี่ยมันมีส้วม มีวัจกุตีแต่นี่มันไปในบ้านไงระหว่างทางเกิดว่าปวดท้องขึ้นมาจะหนักจะเบาอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะต้องทำยังไงจะขับถ่ายเนี่ย เพราะว่าอยู่นอกวัดจึงเป็นเรื่องของการไม่ขับถ่ายบนของเขียวในน้ำโน่นนี่นั่นขึ้นมาเนี่ยเพราะถ้าอยู่ในวัดจะกลายเป็นมารยาทการใช้วัจกุตีแทน นี่คือ process ขั้นตอนที่พระตั้งแต่ครองจีวรเข้าบ้านบิณฑบาตเสร็จปั๊บก็ฉันฉันเสร็จปั๊บก็เทศน์เทศเสร็จก็กลับวัดเนี่ยเป็น process ทั้งหมดเนี่ยที่พระจะมีโอกาส contact เจอกับญาติโยมมากที่สุดพระพุทธเจ้าจึงเอามารยาทในเรื่องเหล่านี้เนี่ยยกขึ้นมาสู่ปาติโมกข์ แต่ว่าถ้าไปละเมิดเข้าความผิดก็ยังคงเหมือนกับหมวด2ก็คือว่าเป็นเรื่องทุกกฎหรือทุกภาษิตอยู่เหมือนเดิม จะยกเพียงขันธกะหนึ่งมาให้พวกเราดูนะว่าพระองค์ละเอียดในการ สอนพระขนาดไหน เปิดประตูให้กว้างที่สุดรับทุกคนเข้ามา แต่ว่าใส่ใจในการอบรมสั่งสอนอย่างยิ่งยวดอย่างไม่มีศาสดาใดเสมอเหมือน อันนี้เป็นเรื่องวัตตขันธกะ ว่าด้วยวัดปฏิบัติของภิกษุผู้จรมา ทั้งหมดที่ยกมานะอยู่ในขันธกะเดียวนะทั้งหมดมี22ขันธกะเนี่ยถ้าตัดเกี่ยวเรื่องสังคายนาครั้งที่1ครั้งที่2ออกก็ยังเหลือ20ขันธกะ นี่แค่ขันธกะเดียวในวัตตขันธกะนะ พระองค์ก็ยังสอนวัดปฏิบัติเช่นว่า ถ้าเป็นพระอาคันตุกะ เดินทางจรไปแล้วจะไปขอพักที่วัดชาวบ้านเขานะวัดอื่นนะต้องมีระเบียบมารยาทในการทำอย่างไร เดี๋ยวอยู่พรวดพลาดเข้าไปไม่ได้ถือวิสาสะอะไรไม่ได้สอนหมดเลย แล้วก็ จะเข้าไปแล้วต้องถอดรองเท้า ต้องลดล่มเปิดศีรษะลดจีวรบนศีรษะลงบนบ่าก็แสดงว่าเวลาเดินที่แดดร้อนๆมีเอาจีวรพาดบนหัวกัน <laughs> เข้าไปถึงได้มีบอกว่าให้ลดจีวรบนศีรษะลงบนบ่านี่ยังมีอย่างนี้อยู่นะ คืออ่านพระวินัยเราจะเห็นวิถีชีวิตของพระในครั้งพุทธกาลเลย แล้วลองดูเนี่ย แล้วให้ถาม พระที่เป็นอยู่ในที่นั้นนะว่าถ้าต้องการที่พักไม่ทราบจะพอมีที่พักไหมจะพักได้ที่ไหนอะไรยังไงคือจะต้องทำยังไงบ้างพระองค์สอนหมดเลย แล้วยังมีอีกนะว่า ถ้าวิหารรกบางทีที่เขาให้อยู่มันเป็นที่ล้างๆไม่ใช่ว่าเขาจะมาปัดกวาดเช็ดถูไม่ใช่โรงแรมเลยใช่ไหมจะได้เตรียมให้เราดีๆเกิดมีก็เอา พักแต่ว่าห้องมันรกอ่ะไม่ได้มีคนอยู่มาตั้งนานแล้วนี่นะ มีเตียงวางซ้อนๆเตียงอยู่หรือต่างซ้อนต่างอยู่นะเสนาสนะมีละอองจับเบื้องบน ถ้าสามารถก็พึงชำระให้สะอาด เมื่อจะชำระวิหารให้สะอาดวิหารเนี่ยคือที่พักเนี่ยนะทุกอย่างก็เรียกวิหารหมดอ่ะ พึงขนเครื่องลาดพื้นออกไปวางไว้ณที่สมควรก็คือในห้องมีเตียงมีตังมีอะไรก็ยกไปข้างนอกก่อนเนี่ย เขียงรองเตียงฟูกหมอนผ้ารองนั่งและผ้าปูนอนพึงขนออกไปวางไว้ณที่สมควรไม่ใช่ว่าไปทำความสะอาดมันก็ลงมาบนเตียงหมดเนี่ยขนไปข้างนอกก่อน เตียงตั่งพึงยกอย่างระมัดระวังไม่ให้คลูด ไม่ให้กระทบบานประตูและกรอบประตูเราเป็นไหมเวลาจะยกโต๊ะยกของยกอะไรออกนอกห้องไปไงเอ่ยไม่ระวังก็เดี๋ยวก็ชนขอบประตูนั้นชนขอบประตูนี้นี่พระองค์บอกว่ายกระวังระวังอย่าไปชนขอบประตูเดี๋ยวขอบประตูเขาเป็นรอยหรือเตียงเขาเป็นรอยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนี่สอนขนาดนี้นะ ขนออกไปตั้งไว้หน้าที่สมควร เขียงรองเตียงกระโถนพนักพิงก็พึงขนออกไปวางไว้หน้าที่สมควรพรมปูพื้นเนี่ยถ้ามีพรมนะพรมปูพื้นพึงสังเกตที่ปูไว้เดิมเขาปูตรงไหนออกไปแล้วจะได้วางที่เก่านะไม่ใช่ขนออกไปมั่วๆกลับมาวางผิดที่เนี่ยผิดทางเขาไม่ได้ แล้วค่อยขนออกมาวางในที่สมควร ถ้าในวิหารมีหยักเยื่อก็คือมีหยักใยมีอะไรอยู่เนี่ยพึงกวาดเพดานลงมาก่อน กรอบหน้าต่างและมุมห้องพึงเช็ดนี่ อยู่ในพระวินัยปิฎกนะเนี่ยพระองค์สอนอย่างนี้นะ ว่าให้ทำความสะอาดจากข้างบนก่อนเพราะอย่าลืมผู้มาบวชมีตั้งแต่ ทุกวรรณะนี่ใช่ไหมมีสูตรมีจันทานที่ไม่มีใครสอนอะไรมาก็มีศรัทธาจะมาบวชแต่ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงพระองค์จึงสอนทุกสิ่งทุกอย่างในวิถีชีวิตเขา จะไปที่อื่นจะต้องทำตัวยังไงสอนจะต้องเอาของวางยังไงเปิดประตูหน้าต่างทำความสะอาดจากข้างบนลงมาขอบหน้าต่างมุมๆเนี่ยเช็ดให้ดีนะมันจะมีถ้าเช็ดลวกๆมุมมันเช็ดไม่ถึงหรอกให้สะอาดสะอ้านจากข้างบนแล้วเช็ดลงมาข้างล่างเนี่ย ถ้าฝาที่ทาสีเหลืองหรือพื้นทาสีดำขึ้นราพึงใช้ผ้าชุบน้ำบิดแล้วเช็ด <laughs> สอนอย่างนี้นะ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเฉยๆมันไม่ออกมันขึ้นราต้องชุบน้ำบิดแล้วก็เช็ดถ้าไม่บิดเนี่ยมันยังเปียกอยู่แล้วอย่าไปนึกว่าก็ต้องรู้อยู่แล้วคนไม่ได้สอนไม่รู้นะเอาผ้าชุบน้ำลากไปเลยเราก็เห็นไหมกระทั่งถูพื้นเส้นทางจักรวาลธรรมเนี่ยถ้าบิดพอดีก็ถูสะอาดถ้าเอาง่ายก็ถูๆไปเดี๋ยวน้ำมันหมดเอาลากๆไปก่อนแรกๆน้ำมันเปิดหน่อยไม่เป็นไรคือทุกอย่างพระพุทธเจ้าสอนหมดเลย ต้องทำยังไงบ้างเนี่ย ถ้าพื้นที่ไม่ได้ทาพึงใช้น้ำประพรมใช้น้ำประพรมแล้วก็เช็ด อย่าให้วิหารคลาคล่ำด้วยฝุ่นละอองพึงเก็บหยากเยื่อไปทิ้งณที่สมควร พรมปูพื้นพึงผึ่งแดดพรมปูพื้นนะพึงเอาไปตากแดดพึงแดดชำระ ล้างทำได้อยู่ที่ว่าพรมอะไรแล้วก็ตบถ้าเป็นพรมที่ล้างน้ำไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปียกเนี่ยก็ไปตากแดดแดดส่องมันก็จะทำให้อะไรล่ะ ถูกสุขลักษณะใช่ไหมแสงไวโอเลตจากแดดก็จะทำให้พวกเชื้อโรคในนั้นเนี่ยมัน ลดน้อยลงแล้วก็มาตบให้ฝุ่นมันออกไง แล้วขนกลับไปปูไว้ตามเดิมที่เดิมนะเขียงรองเตียงพึงผึ่งแดดเช็ดขนกลับวางไว้ตามเดิม เตียงตั่งพึงผึ่งแดดชำระปัดยกอย่างระมัดระวังไม่ให้คลูดไม่ให้กระทบบานประตูและกรอบประตูขนกลับตั้งไว้ตามเดิมฟูกหมอนผ้าปูนั่งผ้าปูนอนพึงผึ่งแดดชำระตบ ขนกลับวางปูไว้ตามเดิมกระโถนพนักพิงพึงผึ่งแดดเช็ดถูขนกลับวางไว้ตามเดิม พึงเก็บบาตรและจีวร เมื่อจะเก็บบาตรพึงใช้มือข้างหนึ่งถือบาตรมือข้างหนึ่งถือบาตรใช้มือข้างหนึ่งคำใต้เตียงหรือใต้ตั่งจึงเก็บบาตรไม่พึงเก็บบาตรไว้บนพื้นที่ไม่มีสิ่งใดรอง อย่าไปเอาบาตรวางบนพื้น มันต้องมีอะไรรองไว้ก่อนถึงวางบาตรให้เรียบร้อย นี่สอนละเอียดขนาดนี้เหมือนกับทุกขั้นตอนเลยจับมือทำเลยอะ จะเก็บจีวรพึงใช้มือข้างหนึ่งถือจีวรใช้มือข้างหนึ่งลูบราวจีวรหรือสายระเดียงเพราะว่ามันอาจจะมีฝุ่นจับไงลูบไปก่อนเราตากผ้าเคยมีไหมตากเสร็จปั๊มเป็นรอยเลยเนี่ยเพราะว่ามันมีฝุ่นจับเนี่ยนี่ต้องให้มาเรียนพระวินัยปิฎกก่อน พึงลูด ราวจีวรหรือสายระเดียงเอาชายไว้ข้างนอกเอาขนดไว้ข้างในจึงเก็บจีวร เมื่อลมเจือฝุ่นละอองถ้าลมที่มีฝุ่นมานะพัดมาทางทิศตะวันออกพึงปิดหน้าต่างด้านตะวันออก ถ้าลมที่มีฝุ่นมาทางทิศไหนก็พึงปิดทิศนั้นเนี่ย ถ้า เป็นฤดูหนาวพึงเปิดหน้าต่างกลางวันปิดกลางคืนเดี๋ยวไม่สบาย นี่สอนขนาดนี้ดูแลสุขภาพนะถ้าเป็นฤดูร้อนพึงปิดหน้าต่างกลางวันเปิดกลางคืนเพราะในอินเดียกลางวันอุณหภูมิ42องศาเปิดหน้าต่างแล้วยิ่งร้อนกว่าเก่าเพราะลมข้างนอกร้อนกว่าอุณหภูมิในตัวคน เราคุ้นแต่ว่าอยู่บ้านเรา ยิ่งให้ลมโดนตัวเท่าไหร่ยิ่งสบายใช่ไหมทำไมอาหรับอยู่กลางทะเลทรายเขาคุมหัวคุมแขนหมดเลยเห็นไหมชุดอาหรับนะเพราะอะไรเพราะว่าอุณหภูมิข้างนอกมันร้อนกว่าอุณหภูมิตัวเรายิ่งลมโดนตัวนะ แย่ เพราะฉะนั้นอาหรับเนี่ยต้องคลุมให้ลมข้างนอกโดนตัวตัวเองน้อยที่สุดเพราะลมข้างนอกมันร้อนกว่าอุณหภูมิในตัว มันคนละ concept กับบ้านเราเนี่ยงั้นกลางวันมันร้อนจัดเนี่ยให้ปิดหน้าต่างกลางวันแต่เปิดกลางคืนหน้าร้อนนี่พระองค์สอนขนาดนี้ ถ้าเป็นบริเวณซุ้มโรงฉันโรงไฟวัจกุฎีห้องน้ำรกพึงปัดกวาดถ้าน้ำฉันน้ำใช้ไม่มีพึงจัดเตรียมไว้ถ้าหม้อชำระไม่มีน้ำก็คือที่ตักไว้ล้างก้นเนี่ยพึงตักน้ำใส่หม้อชำระสอนหมดเลย ไม่ได้มองเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไปเป็นอาคันตุกะแล้วอย่าไปดูเบานะถามเขาที่พักอยู่ตรงไหนวัจกุฎีอยู่ไหนน้ำดื่มน้ำใช้ไหมถึงไม้เท้าอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยแล้วให้ทำอะไรอย่างเงี้ย นี่ ในขันธกะเดียวแล้วก็ข้อแรก เรื่องอาคันตุกะ ว่าเป็นอาคันตุกะต้องทำยังไง แล้วก็ยังบอกต่อว่าอันที่สองวัดปฏิบัติของพระภิกษุที่อยู่ในอาวาสเจ้าถิ่น มีพระอาคันตุกะมาต้องทำยังไง อาคันตุกะมาแล้วไม่ต้อนรับ อาบัติ ทุกกฎทำไม่ดี พระอาคันตุกะมาให้ปูอาสนะเอานิมนต์ท่านนั่งครับ ถามพรรษาถ้าท่านพรรษามากกว่าตั้งน้ำล้างเท้าตั้งรองเท้ากระเบื้องเช็ดเท้าลุกรับบาตรจีวรมาถึงถือบาตรจีวรมาเดินทางมาไกลพอรู้พรรษามากกว่าสวัสดีครับเดี๋ยวนิมนต์นั่งเอารับบาตรรับจีวรวางเขาจะรู้สึกโอ้เราเวลคัม เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยให้นำน้ำดื่มมาต้อนรับนำน้ำใช้มาต้อนรับไม่งั้นก็อาบัติ แล้วก็จัดเสนาสนะให้ แล้วพรรษามากกว่านวดเท้าให้อีกโอ้โหเป็นไงเดินมาไกลเมื่อยเนี่ยจัดที่นั่งเสร็จน้ำดื่มน้ำใช้อะไรเสร็จเรียบร้อยปั๊บนวดเอาให้สบายตัวขึ้นมาสักหน่อยเดี๋ยวพักที่นี่นะครับโน่นนี่นั่นพูดง่ายๆว่าให้เวลคัมยินดีต้อนรับพระคันตุกะ ถ้าเราเจออย่างนี้อบอุ่นใจไหมถึงที่ไหนปั๊บโอ้โหเขาต้อนรับช่วยถือข้าวถือของให้เนี่ยจัดที่นั่งให้เอาน้ำดื่มน้ำใช้มาให้เนี่ยเดี๋ยวพักที่นี่นะครับเอาห้องน้ำอยู่นี่ที่นี่ฉันกี่โมงไปบิณฑบาตตรงไหนอะไรยังไงแนะนำให้หมดเรารู้สึกว่าเราสบายใจอบอุ่นใจทำให้คณะสงฆ์ทั้งหมดแม้จะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็รู้สึกตัวเองเป็นลูกพระพุทธเจ้าเหมือนกับเป็นพี่น้องกันจริงๆเนี่ย พระองค์สอนทุกอย่างอย่างละเอียดเลย นำน้ำใช้มาต้อนรับถ้าสามารถพระองค์ก็ไม่ได้บังคับนะถ้าสามารถคือถ้า ดูแล้วสิ่งแวดล้อมมันเหมาะที่จะทำถ้าสามารถก็พึงเช็ดรองเท้ารองเท้าท่านเปื้อนฝุ่นเอามาเช็ดให้ เมื่อจะเช็ดรองเท้าพึงใช้ผ้าแห้งเช็ดก่อนแล้วใช้ผ้าเปียกเช็ดทีหลัง ผ้าแห้งเช็ดเนี่ยทำให้ฝุ่นมันออกมาไงถ้าผ้าเปียกเช็ดปั๊บฝุ่นมันยังอยู่มันจับกับผ้าเปียกมันก็กลายเป็นโคลนนิดๆเนี่ยงั้นเอาผ้าแห้งเช็ดก่อนให้ฝุ่นน้อยลงแล้วผ้าเปียกเช็ดอีกทีก็จะเกลี้ยง สอนขนาดนี้นะเมื่อซักผ้าเช็ดรองเท้า พึงซักผ้าเช็ดรองเท้าบิดแล้วผึ่งไว้หน้าที่สมควร บอกวัจจกุตีบอกน้ำดื่มน้ำใช้บอกไม้เท้าบอกกติกาสงฆ์ว่าพึงเข้าเวลานี้ออกเวลานี้ที่นี่สวดมนต์ทำวัดกี่โมงฉันกี่โมงอะไรยังไงทำอะไรเท่าไหร่กี่โมงบอกเวลาให้เขารู้ แล้วถ้าเกิดพระภิกษุจะออกเดินทางพระองค์ก็บอกต้องทำยังไงออกเดินทางเหรอให้เก็บเครื่องใช้ไม้สอยให้เรียบร้อยประตูหน้าต่างต้องปิดก่อน พักเสร็จปั๊บจะออกเดินทางนะ ต้องปิดประตูปิดหน้าต่าง มอบหมายเสนาสนะว่าให้พระที่ยังอยู่ไม่ได้ไปเนี่ยให้ท่านรู้ว่าตัวเองจะไปนะช่วยดูแลตรงนี้ตรงนี้เนี่ย กุฏิเสนาสนะจะได้ไม่เสียหาย วัดปฏิบัติในการอนุโมทนา จะอนุโมทนาทำยังไง เริ่มต้นไม่อนุโมทนาเขาบอกฉันเสร็จเรียบร้อยพระไม่อนุโมทนาไม่ให้พรเลยพระพุทธเจ้าอนุญาตให้พระเถระอนุโมทนาพอพระพุทธเจ้าบัญญัติทุกคนก็ทำตามให้พระเถระอนุโมทนาให้พระสารีบุตรอนุโมทนาคนเดียวพระอื่นไปหมดเลย บอกให้พรให้พระสารีบุตรให้พรรูปเดียวพระอื่นลุกหมด เสร็จแล้วเนี่ย ก็มีพระ พุทธเจ้าเห็นพระสารีบุตรกำลังเดินมาแต่ไกลรูปเดียวครั้นแล้วรับสั่งถามนี้ว่าสารีบุตรอาหารคงมีมากกำมังพูดง่ายๆทำไมเธอมาช้าอยู่คนเดียวเนี่ย พระสารีบุตรกราบทูลว่าพุทธเจ้าข้าอาหารมีมากจริงแต่ภิกษุทั้งหลายปล่อยข้าพุทธเจ้าไว้ผู้เดียวแล้วพากันกลับ พุทธเจ้าก็เลยเอาเรื่องนี้เป็นเหตุบอกภิกษุเราอนุญาตให้พระเถรานุเถระ 4-5 รูปรออยู่ในโรงฉันพูดง่ายๆให้พรไม่ใช่คนเดียวมีเพื่อนอยู่ด้วย ต่อมามีภิกษุรูปหนึ่งปวดอุจจาระอยู่ในโรงฉัน เลยต้องรออยู่ แล้วกั้นอุจจาระเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะผิดที่พระพุทธเจ้าสั่งไว้จนเป็นลมสลบเลยนะ พอพระพุทธเจ้าทราบก็อนุญาตว่าถ้าเกิดมีเหตุธุระด่วนจำเป็นจริงๆเช่นท้องเสียเป็นต้นเนี่ยให้บอกลาภิกษุรูปถัดไปแล้วก็ไป ทำธุระด่วนนั้นได้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยคือแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีเหตุเกิดพระเจ้าก็บัญญัติอย่างละเอียดถี่ถ้วน แล้วในโรงฉันทำยังไง ที่พระมาฉันข้าวกันเนี่ย จะต้องห่มผ้าให้เรียบร้อยแล้วเดินแซงก็ไม่ได้อีกไปลงฉันกูอยากจะแซงไปข้างหน้าจะได้แบบมีอาหารดีๆทะลึงทุเรียนจะได้ไม่หมดก่อนไง มีอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็บอกไม่ได้ <laughs> อย่างนี้ก็วางไว้เป็นข้อ แล้วที่ยกมาลงในปาติโมกข์ก็อยู่ในนี้ก็มี เนี่ยพึงปกปิดกายให้ดีนั่งในละแวกบ้านพึงสำรวมดีนั่งในละแวกบ้านพึงทอดจักษุลงไป นั่งลงในละแวกบ้านไม่พึงนั่งเวิกผ้าในละแวกบ้านไม่พึงนั่งหัวเราะดังในละแวกบ้านพึงนั่งพูดเสียงเบาในละแวกบ้าน <coughs> ไม่พึงนั่งโคลงกายในละแวกบ้านไม่พึงนั่งแกว่งแขวนในละแวกบ้านอันเนี้ยก็คือก๊อปปี้ไปอยู่ในเสขียวัตรในปาติโมกข์เลยอะ แล้วการฉันต้องฉันยังไงไม่จุ๊บจุ๊บจับจับที่อยู่ในปาติโมกข์เสขียวัตรนะก๊อปปี้ไปลงเลยเนื้อหาเหมือนกันเปี้ยทุกตัวอักษรเลยเนี่ย ในเรื่องเกี่ยวกับการฉันคือเดินมาอยู่ในนี้แล้วพระพุทธเจ้า ยกไปลงในปาติโมกข์เพราะเป็นตอนที่พระจะต้องเจอกับโยมมันมีผลต่อภาพลักษณ์คณะสงฆ์มากพระองค์จึงให้ตอกย้ำทุกปัก เท่านั้นเอง พอเราเข้าใจอย่างนี้แล้วนะเราจะเข้าใจจำหมวดในเสขียวัตรได้ตลอดชีวิตเลย ไม่ใช่ว่า75ข้อมีหมวดอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ถ้าเราจำแบบไม่เห็นภาพเคลื่อนไหวมันนึกมันจำยากแต่พอรู้ว่าอ๋อคลองผ้าเข้าบ้าน ฉันแสดงธรรมกับวัดมันเป็นภาพซีรีส์ปุ๊บทีเดียวจำได้ตลอดชาติเลย และรายละเอียดในแต่ละอันว่ามีอะไรบ้างก็ไปว่าในรายละเอียดเท่านั้นเอง นี่คือที่มาที่ไปเราศึกษาพระพุทธศาสนาหรือว่าศึกษาเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยพยายามศึกษาให้รู้ถึงวัตถุประสงค์ของมันที่มาที่ไปของมัน พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเราจะไม่ใช่ว่าแค่ท่องจำแต่จะศึกษาแบบเข้าใจ รู้ที่มาที่ไปและรู้ความสำคัญ เนี่ยมีเยอะแยะ ออกเดินทาง อนุโมทนาลงฉันเที่ยวบิณฑบาตอยู่ป่าก็ยังมีนะไปอยู่ป่าไม่ทำอะไรเรียบร้อยโจรมานะว่าเอ๊ะสงสัยในพระปลอมแน่เลยโจรนี้ว่าพระปลอมปล้นเลยเพราะไม่ดูแลให้เรียบร้อยพระพุทธเจ้าสอนอยู่ในป่าต้องทำยังไงให้มันดี ขนาดโจรมาเห็นยังต้องเกรงใจไม่มายุ่งด้วยอะไรเงี้ยเป็นต้นเนี่ย จะดูแลเสนาสนะยังไงห้องน้ำทำยังไงตรงห้องน้ำนี่น่าสนใจเพราะว่ามันจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องพระโกสัมพีทะเลาะกัน เดี๋ยวจะหยิบมาให้ดูนิดนึง อย่างในห้องน้ำนี่นะแต่ก่อนก็มีทิชชู่ไหม ไม่มีมีสายฉีดไหมไม่มี <laughs> มันก็มีน้ำล้างก้นแล้วก็ใช้ไม้ไง อีสานยังใช้เลยก็เรียกไม้แก่งขี้สมัยก่อนใช่ไหม <laughs> ใช้ไม้ทำความสะอาดเนี่ยก็ <coughs> มีพระบางรูปถ่ายแล้วเนี่ยไม่ยอมเช็ดก้นนะมีนะ ในยุคนี้ก็ยังมีบางคนเป็นอย่างนั้นนะถ่ายเสร็จปั๊บลุกเลยนะไม่เช็ดก้น <laughs> ไปลบเลยปุ๊บเนี่ยเป็นทหารรับจ้างอยู่ในลาวเพื่อนเห็นถ่ายเสร็จปั๊บลุกใส่กางเกงเลย แล้วก็มีหนอนขึ้นในก้นเนี่ยมีภิกษุเนี่ยมา พลธนาพุทธเจ้าทราบพุทธเจ้าได้บอกว่าไม่ได้ถ่ายแล้วเนี่ย ถ้ามีน้ำอยู่จะไม่ล้างไม่ได้ถ้าใครไม่ล้างเนี่ยต้องอาบัติทุกกฎ <laughs> นี่ต้องสอนขนาดนี้ว่าถ่ายแล้วต้องล้างก้น <laughs> ไม่ล้างต้องอาบัติทุกกฎนะ แล้วก็ต่อมา ภิกษุก็ต้องถ่ายก็เกรงใจพระพันเตไงอาวุโสบวชก่อนเนี่ยก็ให้เข้าห้องน้ำก่อนคราวนี้ห้องน้ำมีน้อยพระพันเตมาเรื่อยรอจะถึงคิวพันเตมาอีกแล้วเข้าก่อนพระที่เป็นนวกะเป็นไงปวดท้องก็รอเนี่ยจนกระทั่งสลบเลยพระพุทธเจ้ารู้บอกว่าบัญญัติว่าต่อคิวห้องน้ำไม่มีอาวุโส ใครมาถึงก่อนเข้าก่อนไม่มีว่าพันเตมาแซงคิวได้ไม่มีในห้องน้ำเนี่ยไม่มีเรียงอาวุโสเรียงตามกันมาถึงก่อนหลังนี่คือพระวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติมันมีเหตุมีที่มา แล้วก็ เข้าห้องน้ำบางทีเข้าเร็วไปเวิ้งผ้าหรือว่าถ่ายไปถอนหายใจ <laughs> รู้สึกว่ามีความสุขโล่งอะไรเงี้ยนะคนอื่นฟังแล้วมันอาจจะรู้สึกไม่อย่างนั้นหรือว่าเคี้ยวไม้ชำระฟันถ่ายไปบ้างคือคล้ายๆปัจจุบันเคี้ยวไม้ชำระฟันคือแปรงฟันนะคือข้างล่างถ่ายข้างบนแปรงมันก็ดูกระไรกระไรอยู่ <laughs> เหมือนกับข้างล่างออกข้างบนเข้าอย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อยเรียบร้อยหรือบางทีถ่ายอุจจาระนอกราง ถ่ายปัสสาวะนอกรางปัสสาวะหรือบ้วนน้ำลายลงในรางปัสสาวะหรือชำระด้วยไม้แข็งทิ้งไม้ชำระในช่องถ่ายอุจจาระมันก็ไปทำความรบกวนคนอื่นที่เขาจะทำความสะอาดจะเคลียร์อย่างนี้นะ หรือว่าชำระแล้วมีเสียงดังโจ๊ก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 ไม่ระวังไงเสียงมันแบบไปรบกวนทำให้แบบมัน คนอื่นเขาฟังแล้วมันไม่ค่อยเกิดภาพไม่ค่อยดี <laughs> หรือว่าเหลือน้ำไว้ในกระบวยชำระบ้างนี่เกิดเหตุพระโกสัมพีทะเลาะกันเพราะข้อนี้ เหลือน้ำไว้ในกระบวยชำระบ้าง ก็คือตักน้ำแล้วเนี่ย ไม่คว่ำขันทำให้เหลือน้ำในกระบวย พอต่อมาบางทีทิ้งไว้ปั๊บเนี่ยมีแมลงมาไข่มียุงมาไข่นี่เป็นต้นนี้นะมีลูกน้ำอยู่พอพระคนมา เทลงไปปั๊บสัตว์เล็กๆที่อยู่ในน้ำที่เหลืออยู่มันก็เลยตายก็มีภิกษุมากราบทูลพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยคนก็จะตำหนิได้พระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติว่า ห้ามเหลือน้ำชำระไว้ในกระบวยพูดง่ายๆต้องคว่ำขัน อย่างเงี้ยเป็นที่มา